สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วัฒน์สายบันเทิงครับ คลิปนี้พาเบิ่ง DC 70ครับ เกี่ยวข้าวโพด ไร่ละ650ครับ แต่ว่าขายใน6 บาทกว่าๆ เกี่ยวข้าวโพดคือสิบ่ขายคือเกี่ยวข้าวดอกผมว่า เพราะมันบ่ค่อยแห้งปานใด เกี่ยวสดครับ ขายสดเลย เพิ่งได้ถ่ายเป็นคลิปแรกครับ สำหรับรถเกี่ยวข้าวโพดเพิ่งเคยเห็นคือกัน ช่วงนี้เขากำลังเริ่ม เกี่ยวกันหลายแล้วครับ บรรยากาศก็ครึมๆครับมื้อนี้ ต้องฟ้าวเกี่ยวครับ
เอาเฮาก็อยากเข้ากล้องเหมือนกันท้ายเฮาเนี่ย
มีติดคือกันบ่แบบนี้ มีติดคอคือกันบ่
อยากข้อเลย
<laughs> มันติดคือกันบ่มีติดคอคือกันบ่
แก้มันยามเช้า
โอ้
ยามเช้ามันไปหลายบ่ได้
อาการนี่คือเอิ้นว่าจั่งใดติดคอคือกันบ่
โอ้โหโต
โอ้โซ่ตก อืม
โอ้มันดึงเบิดเนาะสายพานเส้นเดียว
โซ่คอบ่ครับตก
โตข้างคอ
โซ่ข้างคอ
โตก็ดึงจากเลย
อืม หัวบิดนี่ก็ของคูโบต้าเลยบ่ครับ
เมียนครับ
แต่หัวนี่หลายปานใดครับนี่
230,000
ป๊าด เอาเรื่องคือกันเนาะ
เอาเรื่องนี้กัน
มีปัญหาบ่ครับ จุกจิกบ่ตัวนี้
โอ้ มันก็เลี้ยวเต้ผู้ขับ
แล้วแต่ผู้ขับเนาะ
อ่อนๆจังซี่แล้วส่วนมากมันสิเป็น ทุนคันแท้แน่บ่ได้ ทุนหน่อยนึงก็เฮาดึง
อืม เป็นเหล็กบางเนาะ
เนี่ยมันใส่เหล็กบางมันสู้ของไทยบ่ได้ดอกของไทยผลิตมันจังแข็ง
อืม
ส่วนดีกว่ากัน มันเฮ็ดมาใส่รถมันเฮ็ดมาใส่ของคูโบต้าเลย
อืม
มันเน้นเบา แต่บ่เน้นคงทน
แต่ว่าอู่ อันบ้านนอกเราจั่งซี้บัดเขามีเฮ็ดแบบนี้บ่
มีครับ
มีคือกันบ่
ใส่ดีกว่าตัวนี้เยอะ มันยาว
อืม
ของคูโบต้ามันสั้น ตัวนี้มันสั้น ของอู่อั่น ไทยเฮามันสิงอน ข้าวโพดมันสิดูดข้าวโพดลมได้ดีกว่ากัน
โอ้ตัวนี้เกี่ยวได้บ่ข้าวโพดนี่
แต่มันหั้งอยากหนัก ตัวนั้นมันอยากหนัก ดีอย่างเสียอย่างอันนี้มันเฮ็ดมาใส่รับใส่กันกับรถของมันเลย
มันก็คือว่าเนาะคันมันแข็งก็ต้องเหล็กต้องหนาเนาะก็หนักธรรมดา <laughs>
เด็กมันหนาคนละแบบ
มื้อหนึ่งนี่ได้เกี่ยวได้หลายไร่บ่ครับ
มันก็แล้วแต่ข้าวโพดครับ
คันย้ายรถดู๋ก็บ่ได้คือกันเดะเนาะ
แม่นครับ
ส่ำเกี่ยวข้าวนี่
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดแห้งแท้น่ะมันได้
อ๋อ
แต่ว่าคันมันเขียวๆมันแล่นเร็วบ่ได้
ส่ำนี้ถือว่าข้าวโพดเปียกแม่นบ่ครับเนี่ย
กัน
เกี่ยวข้าวโพดนี่มีปัญหาหยังบ่กับรถเรานี่
บ่มันใส่เครื่องมันใส่ของเกี่ยวโพดโดยตรงเลยของอันตัวเกี่ยวเขาถอดออกเบิด
อ๋อข้างในเราก็ต้องเปลี่ยนเบิดแม่นบ่ครับ บ่ค่อยหล่นเนาะแนวนี้เนาะ ข้าวโพดบ่ค่อยหล่น
แต่ว่าอยู่นี่มันก็ยังไคแน่ ไคแน่ก็อยู่แถวบ้านแดงอยู่แถวบ้านแดงมันจังเขียวครับ
โอ้ ถ้าเขียวเนี่ยอายุมันได้เขาก็เกี่ยวเลยบ่ครับ
ออกค่ายเดี๋ยวเกี่ยวได้เดี๋ยวมันออกค่าย
โอ้
เสีย
อาจจะว่าเฮาเกี่ยวบ่ดีอีกเด้เนาะ
ไปเฮาจงไว้มันแหงมันสิรวม อันนี้ก็บ่ถึงกับแห้งแต่ว่ามันก็พอไปได้
กินที่เราจะกล่อง ใกล้เต็มแล้วครับ เกี่ยวจากนี้มานี่ถึง มันไร่หนึ่งไร่ละ2 อุ้มเลยปะ ประมาณนั้นแหละ อ๋อสงสัยไปปล่อยเขาละ ไปปล่อยข้าวโพดโอ้ยลืม นี่ก็เป็นออเกอร์คือเกี่ยวเขาเลยเนาะ นี่ เกี่ยวมันนี่
แล้วใส่หัวบิดลงเลยเดี๋ยวนี้หมุนหมุนหมุนเขาเลยเลย เครื่องมันแถวมัน อันแบบบวกๆกันอะไรคือตัวเกี่ยวเขา
แบบพวกนั้นก็มีแม่นบ่
เออแบบบวกก็มี
มีแกนนำจะไปขายสิเขาหักสิ่งเจือปนบ่เนี่ย
ลูกมีบ่หลายบ่ได้ดอกที่เชื่อผม
<laughs>
รูปแรกไม่ได้ปรับ ของแรกไม่ได้ปรับ เกี่ยวของผมว่าไม่ได้ปรับ ก็อะไรดอก แข็ง
ได้อุ้มแล้วตันอยู่บ่เนี่ย ตันสองบ่แต่ว่ามันหนักกว่าเขาไอ้เนาะ
แค่เนี่ยตามเกี่ยวของ สองอุ้มเป็นสองตั้งหากไหน
โอ้ ข้าวโพดมันสดมันหนักอยู่ดอก มาเสิร์ชเมื่อบ่ได้ซั่น
นี่นะสาย
มีคนไปตากหนังแล้วบ่อยู่หั่น
ย่างแล้วเขาจะเอาออกตากอยู่
<laughs>
เขามัดไว้อยู่มัน
บ่ทางคนเมืองบ่ได้ซั่น
เดี๋ยวนะเขาเป็นเมื่อ
โอ้จะไปขายก่อนอยู่บ่เนี่ย
เขาซื้อกันกิโลจักบาทกว่า
ว่า7 บาทอยู่เลยล่ะ แล้วแต่ความซื่นคือกัน
ก็สิหาหลายอยู่ว่าเปียกๆ
เออ
มัน
อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ครับ อำลาพระจ๋าครับพบกันคลิปหน้าครับผม สำบายดีสวัสดีครับ